นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปใน capcut แบบนี้ครับ อ่านะครับขั้นแรกนะครับเราก็ไปโหลดนะครับอ่าไปบันทึกวิดีโอนะครับใน TikTok ผมได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปนะครับใน YouTube นะครับ เราก็ไปโหลดกันได้นะครับนะครับ เมื่อโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้านะครับไปที่ capcut นะครับนะครับสีขาวนี้ครับกดเข้าไปครับ นะครับ เมื่อกดไปที่ capcut นะครับ เราก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่ครับ คลิปนี้นะครับผมจะใช้ด้วยกันทั้งหมดนะครับสิบภาพด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกสักครู่นะ ท่านผู้ชมก็เลือกได้เลยนะ นะครับ เมื่อเลือกรูปนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กดไปที่เพิ่มครับ กดไปครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อเรา เพิ่มรูปมาเรียบร้อยนะครับ เราก็มานะครับ ปรับนะครับรูปภาพนะครับให้มีขนาดนะครับ เต็มจอใน TikTok นะครับ ก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างครับ มาที่รูปแบบครับ แล้วก็เลือกขนาดเก้าต่อสิบหกครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ปรับไปครับ อ่านะครับ ปรับแบบนี้นะครับ ให้ทุกภาพนะครับ จะได้เท่ากันนะครับ ปรับไปครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้นะครับ ปรับรูปนะครับ ตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ ในขนาดเก้าต่อสิบหกนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมาใส่ระยะเวลานะครับ ในแต่ละรูปนะครับ รูปแรกนะครับ ก็จะใช้นะครับ หกจุดแปด นะครับ วินาทีนะครับ เลื่อนไปครับ รูปที่สองนะครับ ศูนย์จุดแปด วินาที รูปที่สาม ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีครับ รูปที่สี่นะครับ ศูนย์จุดหก วินาที รูปที่ห้านะครับ ศูนย์จุดเจ็ด วินาที รูปที่หกนะครับ ศูนย์จุดหก วินาที รูปที่เจ็ดนะครับ จนถึงรูปที่สิบนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ปรับเวลานะครับตามที่ อ่าตามจังหวะของเพลงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาใส่นะครับ ในเรื่องของนะครับการเลื่อนภาพนะครับ ก็คือนะครับกดไปตรงนี้ครับขาวๆครับ นะครับ แล้วก็มาที่นะครับเป็นอ่าแฟลชสีขาวเหมือนเดิมครับ แล้วก็เรียกไปที่ปรับใช้ทั้งหมดครับ แล้วก็มาที่ถูกต้องครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาใส่นะครับ เพลงนะครับที่เราบันทึกไว้นะครับ เราก็นะครับมาที่นะครับระดับเสียง แล้วก็มาที่เสียง แล้วก็มาที่เสียงของคุณนะครับ คัดแยกเสียงออกจากวิดีโอ แล้วก็จิ้มไปที่นะครับวิดีโอที่เราบันทึกมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ใน TikTok ผม แล้วก็นำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้นกดไปครับ แล้วก็บวกตึ๊บอ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับก็ใส่เพลงไปแล้วนะครับ ผมลืมไปเลยนะครับ ลืมใส่นะครับภาพเคลื่อนไหวนะครับก็กดไปที่ภาพเคลื่อนไหวกันครับ ภาพแรกนะครับจะใช้เป็นนะครับซูมหนึ่งนะครับ เลื่อนไปครับ เลื่อนไปเลื่อนไปนะครับซูมหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับภาพ ที่เก้านะเอ้ยภาพที่สองถึงภาพที่เก้าเนี่ยนะครับ จะใช้เป็น โยกเยกนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ง่ายมากนะครับคลิปนี้ ง่ายทุกคลิปนะครับ ครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ได้ใส่ทั้งภาพเคลื่อนไหวและก็เพลงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาลองฟังเพลงดูนะครับว่า รูปของเราเนี่ยมันตรงกับจังหวะหรือเปล่านะครับ ไปดูกัน อ่าครับเป็นไงบ้างครับนะครับ คลิปที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็นะครับ ถือว่านะครับเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ตามที่ผมนะครับต้องการนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไปที่บันทึกด้านบนครับ กดไปครับ นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ หกสิบ อัตราเฟรมนะครับ กดไปครับ แล้วก็ส่งออกนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ได้นะครับบันทึกนะครับวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มเสร็จสิ้นด้วยนะครับ ยังไงนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หรือว่านะครับใน TikTok เนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ